ดูดวงคนเกิดปีละกา พ้นวันที่ สิบสอง พฤศจิกา บาปหนักสากรรจ์ ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาเทวดาดูแลปีละกา ผมบาปหนักสากรรจ์เกิดขึ้นในโชคชะตาของศัตรูหมู่มาร คนคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งคนเกิดปีละกาผมทำได้ยาก เพราะปีละกาดวงแข็ง ดวงชะตาตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนา มีเทวดาคอยปกปักคุ้มครองรักษา เพราะฉะนั้นใครจะกลั่นแกล้งมาผมทำได้ยาก ดวงชะตานี้ได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่น จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา ให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคตให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด อย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มได้เก็บเกี่ยวผลผลิตได้นำพาซึ่งความประสบความสำเร็จ ดวงชะตานี้นะผมโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาบังเกิดขึ้นกับคนเกิดปีละกา อย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้ใช่กลัวใครเสียที่ไหน ระบบอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคล พระราชาแห่งเหรียญจะนำพาซึ่งความประสมเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนามาสู่ตัวท่าน จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะพลิกเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาอย่างตั้งมั่นเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune หมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตานี้พร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้พร้อมที่จะแข่งแย่งชิงดี ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาปีละกานะผมเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม ดวงชะตานี้ให้ปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาตกตำแหน่ง The Emperor นักรบกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างตั้งมั่นตกตำแหน่ง The Fool จะลื่นเริงสุขสันต์หรรษาเกิดความแจ่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี สามเหรียญโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆนะผมเข้ามาประเดประดังแปลว่าบาปหนักสากรรจ์ตกตำแหน่งศัตรู ดวงชะตานี้ไม่เคยกลัวใครซะที่ไหนนะผมพร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้พร้อมที่จะแข่งแย่งชิงดีเพราะฉะนั้นคนอิจฉาให้ร้ายจะพังพินาศ มีดดาบปักเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหวนะผมวางแบบแผนประเพณีมองไปให้ไกลสุดขอบฟ้าไกล ปีละกาเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญอย่างเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ นะผมสิบเหรียญมันเกิดขึ้นในโชคชะตา นะผมให้ท่านตั้งมั่นเอาจริงเอาจังและประสบความสำเร็จในชะตาชีวิต อย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญพระราชาแห่งเหรียญจะนำพาซึ่งโชคลาภเงินทองบารมีวาสนา มันถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาของท่านแล้วที่ท่านจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิตที่ท่านจะได้นำพาซึ่งความสำเร็จที่ท่านจะได้ทรัพย์สินเงินทองแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ลองสังเกตดูสิครับปีละกาสวยสดงดงามหน้าตาดี หล่อเหลาเอาการทุกคน นะผมรวยทุกคนด้วยนะผมปีละกานะผมเพราะดวงชะตาเป็นไก่ฟ้ามาจากสวรรค์ชั้นฟ้า นะผมก็ต้องดูด้วยว่าท่านเกิดปีละกาตอนช่วงไหน ครับช่วงเช้า นะผมเหนื่อยหน่อยนะ ครับต้องทำงานหนักแต่รวยไหมเอาทำงานแล้วรวยไหมครับก็รวยสิครับ มีหรอคนทำงานแล้วจน ครับผมแต่ว่าไก่กลางคืนครับไก่เกิดกลางคืนเนี่ยเป็นยังไงครับผมสุขสบาย ครับทำงานไหมครับทำงานเหมือนกันแต่ทำงานแบบสบายเพราะนั้นท่านเกิดไก่ช่วงไหนล่ะ ไก่เช้าหรือไก่กลางคืนครับถ้าท่านไก่เช้าก็เหนื่อยหน่อยนะ ครับผมไก่กลางคืนนะผมอยู่ดีๆมีคนเอาข้าวมาให้กิน นะผมเป็นลูกเทวดา นะครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาการตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเนี่ย ท่านจะได้พลิกเปลี่ยนแปรผันมีครอบครัวบนสวรรค์ชั้นฟ้าด้วยบุญหนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม บาปหนักสากรรจ์เกิดขึ้นกับศัตรู just นะผม judgment ตกตำแหน่งในดวงชะตาเขาเรียกปีละกามีกรรมหนัก กรรมหนักอะไรครับผมเจ้ากรรมนายเวรมันอิจฉา มันกลัวท่านได้ดีเพราะอะไรปีละกาไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง นะผมคนแต่งสวยเกินไปไงเป็นไงครับหมั่นไส้กลัวท่านได้ดีสวยเกินให้ขนมันสวยเราอยากจะจิกมันให้ขนมันร่วงให้หมดเลย ครับปีละกาก็ฟ้องอยู่แล้วขนสวยครับกรรมของปีละกาเป็นยังไงสวยเกินหน้าเกินตาก็คนอิจฉาเยอะ ครับผม The Fool บังเกิดลื่นเริงสุขสันต์หรรษาครับผมปีละกาลื่นเริงไม่ได้นะครับท่านเคยเห็นปีละกาเต้นระบำเพลงกองไหม ไม่เคยนะท่านเคยเห็นไก่ไหม ครับผมเคยเห็นไก่ไหม ครับไก่เต้นระบำมีไหมแบบเดินแบบ step เลยนะครับไก่เป็น moonwalk นะครับผมเป็นไมเคิลแจ็คสันนะครับผม moonwalk ไม่มีนะ นะครับมีแต่ไก่ขันนะครับไก่เอกเอกเอกนะ เพราะฉะนั้นไก่โดดเด่นตรงนี้ก็คือความสุขุมรอบคอบเลิศหรูอลังการ เพราะนั้นถ้าท่านเกิดปีไก่ท่านจะทำยังไงปีละกา ท่านทำไงครับท่านก็ต้องสุขุมรอบคอบอย่าพูดเยอะ พูดเยอะมันไม่มีเสน่ห์สำหรับคนเกิดปีไก่แต่ถ้าพูดตามหลักวิชาการนี่เหมาะสมนะบอกไว้ก่อนนะ เพราะว่าไก่อะไรครับไก่มันขันตอนเช้า มันเอกเอกเอกอ่ามันตอนเช้านะมันมีวิชาการของมันนะมันเป็นไฮโซนะ ไก่เขาเรียกไก่ไฮโซนะ เพราะฉะนั้นบาปหนักสากรรจ์มันตกตำแหน่งศัตรูต่อเมื่อท่าน พูดน้อยต่อยหนัก ครับท่านอย่าพูดเยอะพูดเยอะมีแต่เสียนะพูดนะผมพูดแล้วเอาสิ่งไม่ดีเข้าตัวเองฉันไม่หล่อฉันไม่สวยฉันไม่รวยฉันไม่มีรถเบนซ์ขับหรอกถ่อมตัวเองไม่ใช่ถ่อมนะครับ มันจะผิดพลาดทางเทคนิคของคนเกิดปีไก่ เพราะคนเกิดปีไก่มันต้องเป็นยังไงครับผมต้องอวดนิดนึงนะ ครับปีไก่ต้องอวดนะครับอวดอะไรอวดรวยนิดนึงจะจนไม่ได้ปีไก่ ครับเพราะอะไรปีไก่ขนต้องสวยไงครับ ขนสวยมีเสน่ห์เพศตรงข้ามชอบ ครับผมสิ่งต่างๆก็ชอบโอ้โหไก่นี่มันสวยจังเลยนะเนี่ยขนมันสวยจัง แต่ท่านบอกว่าขนตัวเองไม่สวยทำให้สีห่อเหี่ยวชีช้ำกระหล่ำปี นะดวงอย่างนี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชคได้ยังไง เพราะฉะนั้นนะผมการที่ท่านปกปิดซ่อนเร้นสำหรับคนเปิดปีละกามันปกปิดไม่ได้ ท่านต้องเปิดนะผมเปิดความโดดเด่นของตัวเองออกมาแต่เปิดแล้วท่านต้องทำใจนิดนึงนะ คนอิจฉามันเยอะ นี่มันคือดวงคนเกิดปีละกา เพราะฉะนั้นเจ้ากรรมนายเวรเข้ามารุมเร้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานแทบจะทนไม่ไหว แบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญอย่างตั้งมั่นเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune ดวงชะตานี้ตั้งมั่นต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดี ครับผมจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคแก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดานำพาซึ่งความสำเร็จโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาจะรวยรวยรวย นะครับผม นะครับขอให้ปีไก่เกิดความสุขเกิดความแช่มชื่นมีบ้านมีรถหลังใหญ่รวยโก้หรูได้แฟนสวย สมหวังดังใจหมายนะครับ นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด Super Thanks Super Sticker นะครับท้ายคลิปรับฟัง ปีละกาต่อกันยาวๆนะครับ
ดวงชะตาชาวปีระกา เดือนนี้ สำหรับชาวปีระกาที่มีอุปนิสัยแข็งแกร่ง อดทน และมุ่งมั่นเสมอมา เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าสนใจอย่างยิ่ง เพราะพลังงานโดยรอบตัวคุณกำลังเปลี่ยนผ่านไปในทิศทางที่ดีขึ้น หลังจากที่ช่วงที่ผ่านมาอาจต้องเผชิญกับอุปสรรคและความท้าทายมากมาย บัดนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่ผลลัพธ์จากความพยายามทั้งหมดจะค่อยๆปรากฏให้เห็นชัดเจน ด้านการงานและหน้าที่การงาน เดือนนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญสำหรับชาวปีระกาในเรื่องของการงาน หลังจากที่คุณทุ่มเทและทำงานหนักมาอย่างต่อเนื่อง บัดนี้ผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานเริ่มมองเห็นคุณค่าและความสามารถของคุณมากขึ้น หากคุณเป็นพนักงานประจำ โอกาสในการได้รับมอบหมายงานสำคัญ หรือโปรเจกต์ใหญ่มีสูงมาก อย่างเช่น คุณอาจได้รับมอบหมายให้เป็นหัวหน้าทีมในโครงการใหม่ หรือได้นำเสนองานต่อหน้าผู้บริหารระดับสูง ซึ่งเป็นโอกาสทองที่จะแสดงศักยภาพของคุณ สำหรับชาวปีระกาที่ทำธุรกิจส่วนตัว เดือนนี้จะมีลูกค้าใหม่ๆ เข้ามาติดต่อมากขึ้น โดยเฉพาะจากการบอกต่อปากต่อปาก ความซื่อสัตย์และความน่าเชื่อถือที่คุณสั่งสมมาทำให้คนเริ่มไว้วางใจและอยากร่วมงานกับคุณ อย่างเช่น หากคุณเปิดร้านอาหาร อาจมีลูกค้าประจำแนะนำเพื่อนมาทาน หรือมีบริษัทติดต่อเข้ามาสั่งจัดเลี้ยงจำนวนมาก ถ้าคุณทำธุรกิจออนไลน์ ยอดขายจะเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด อย่างไรก็ตาม ช่วงกลางเดือนอาจมีความกดดันเล็กน้อยจากงานที่มากเกินไป คุณต้องระมัดระวังไม่ให้ตัวเองทำงานหนักจนเกินไปจนส่งผลต่อสุขภาพ การจัดลำดับความสำคัญของงาน และการมอบหมายงานให้ผู้อื่นช่วยจะเป็นสิ่งสำคัญ อย่าพยายามทำทุกอย่างด้วยตัวเองเหมือนที่คุณชอบทำ บางครั้งการไว้วางใจและปล่อยให้ทีมงานช่วยเหลือก็เป็นเรื่องดี ท้ายเดือนนี้อาจมีข่าวดีเกี่ยวกับการเลื่อนตำแหน่ง การขึ้นเงินเดือน หรือโบนัสพิเศษ โดยเฉพาะชาวปีระกาที่อายุ สามสิบ ปีขึ้นไป จะมีโอกาสได้รับการยอมรับในวงการมากขึ้น อาจได้รับเชิญไปบรรยาย หรือเป็นที่ปรึกษาในโครงการสำคัญ ด้านการเงินและทรัพย์สิน การเงินของชาวปีระกาเดือนนี้มีแนวโน้มที่ดี แต่ต้องใช้ความระมัดระวังในการจัดการ รายได้จะเพิ่มขึ้นจากหลายช่องทาง ทั้งจากเงินเดือนประจำ รายได้เสริม หรือผลตอบแทนจากการลงทุนในอดีต หากคุณเคยลงทุนในหุ้น กองทุน หรือธุรกิจใดไว้ เดือนนี้อาจเห็นผลกำไรที่น่าพอใจ อย่างเช่น คุณอาจได้รับเงินคืนภาษีที่ไม่ได้คาดหวัง หรือได้รับค่าคอมมิชชั่นจากการแนะนำลูกค้า บางคนอาจได้รับมรดกหรือของขวัญมูลค่าสูงจากญาติผู้ใหญ่ สำหรับคนที่ทำงานอิสระหรือรับงานฟรีแลนซ์ จะมีงานเข้ามาติดต่อมากกว่าปกติทำให้รายได้เพิ่มขึ้นเป็นกอบเป็นกำ แต่ควรระวังเรื่องค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นตามไปด้วย โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายในการสังสรรค์ การเลี้ยงดูเพื่อนฝูง หรือการซื้อของที่ไม่จำเป็น ช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกอยากจับจ่ายใช้สอย ซื้อของฟุ่มเฟือย หรือเที่ยวกับเพื่อนบ่อยครั้งทำให้เงินออกมากกว่าที่คิด ควรตั้งงบประมาณและยึดมั่นไว้ การลงทุนเดือนนี้ควรเลือกแบบระยะยาวและมั่นคง อย่าเสี่ยงกับการลงทุนที่สัญญาผลตอบแทนสูงเกินจริง หรือโครงการที่ดูดีเกินไป โดยเฉพาะหากมีคนมาชักชวนให้ลงทุนในธุรกิจแบบขายตรง หรือโครงการที่ยังไม่มั่นใจ ให้ใช้เวลาศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจ ชาวปีระกา มีนิสัยระมัดระวังและช้าๆในเรื่องความรัก ซึ่งเป็นเรื่องดี แต่บางครั้งก็อาจทำให้พลาดโอกาสไปบ้าง เดือนนี้ลองเปิดใจและให้โอกาสคนที่เข้ามาในชีวิตบ้าง ไม่จำเป็นต้องคิดมากหรือวิเคราะห์ทุกอย่างจนเกินไป บางครั้งการตามใจความรู้สึกก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้าย หากรู้สึกว่าชอบใคร ก็ลองเข้าไปคุยและทำความรู้จักให้มากขึ้น อย่าปล่อยให้ความกลัวหรือความไม่มั่นใจมาขัดขวาง สำหรับชาวปีระกาที่มีคู่แล้ว เดือนนี้ความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นและอบอุ่นมากขึ้น คุณและคู่ของคุณจะมีเวลาให้กันมากขึ้น มีการวางแผนทำกิจกรรมร่วมกันที่สนุกสนาน เช่น ไปเที่ยวพักผ่อนสุดสัปดาห์ ไปดูหนัง หรือแค่ทำอาหารทานที่บ้านด้วยกัน ความเข้าใจและการสื่อสารจะดีขึ้น ทำให้ปัญหาเล็กๆ น้อยๆ ที่เคยมีสามารถแก้ไขได้ง่ายขึ้น คู่รักที่คบกันมานานอาจเริ่มคุยถึงอนาคตร่วมกันอย่างจริงจัง บางคู่อาจได้มั่นหรือวางแผนแต่งงาน บางคู่อาจพูดคุยเรื่องการมีลูก หรือการซื้อบ้านร่วมกัน เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมกับการก้าวไปสู่ขั้นตอนต่อไปในความสัมพันธ์ แต่ช่วงกลางเดือนอาจมีความเครียดเล็กน้อยจากเรื่องงานที่ยุ่งของทั้งสองฝ่ายทำให้มีเวลาให้กันน้อยลง อาจทะเลาะกันเพราะเรื่องเล็กน้อย เช่น ใครลืมทำตามที่สัญญาไว้ หรือรู้สึกว่าอีกฝ่ายไม่ค่อยให้ความสำคัญ สิ่งที่สำคัญคือต้องคุยกัน อย่าปล่อยให้ความรู้สึกไม่ดีสะสม พยายามหาเวลาคุณภาพให้กัน แม้แค่ สิบถึงสิบห้า นาทีต่อวัน เช่น ทานอาหารเย็นด้วยกัน คุยเรื่องของวันที่ผ่านมา หรือนั่งดูซีรีส์ที่ชอบด้วยกัน ช่วงนี้ความรักจะหวานชื่นและทำให้คุณรู้สึกมีความสุข คำแนะนำสำหรับชาวปีระกา เดือนนี้โดยรวมถือว่าเป็นเดือนที่ดีสำหรับชาวปีระกา มีพลังงานบวกหนุนหลังให้ประสบความสำเร็จในหลายด้าน แต่สิ่งสำคัญคือต้องไม่ประมาท และยังคงรักษาความขยันหมั่นเพียรที่เป็นเอกลักษณ์ของคนปีนี้ อย่าลืมดูแลสุขภาพ พักผ่อนให้เพียงพอ และสร้างสมดุลระหว่างงานกับชีวิตส่วนตัว จงภูมิใจในความสำเร็จที่ได้มา และมีความกตัญญูต่อคนที่คอยช่วยเหลือ และสนับสนุนคุณมาตลอด เดือนนี้จะเป็นเดือนที่น่าจดจำและเต็มไปด้วยพรที่ดีงามสำหรับคุณ